สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ARISA ก็รวบรวม สี่ เมนูนะคะ ในคลิปเดียวนะคะ ด้วยที่ว่าเป็นอาหารมื้อเดียวที่ ARISA ทำนะคะ ก็เลยเอามารวมกันในคลิปเดียวเลยนะคะ วันนี้ก็อยากกินหลายอย่าง แล้วก็เป็นเมนูของ สาม คนพ่อแม่ลูกนะคะ กินไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ ARISA อยากจะกินน้ำพริกอ่องแบบคนเหนือนะคะ แล้วก็หาทำวัตถุดิบที่เท่าที่มีรวมถึงที่ตัวเองชอบนะคะ วันนี้ก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ กระเทียมเอาไปเจียวให้หอม จริงๆต้องมีหอมแดงด้วยนะคะ เอาหอมแดงสับละเอียด แล้วก็ไปผัดกับน้ำมัน แล้วก็กระเทียมมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีหอมแดงนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดกับกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ดูๆแล้วเหมือนสปาเกตตี้เลยนะคะ แต่รสชาติไทย แต่จริงๆน้ำพริกอ่องนะคะ เราสามารถทานกับข้าวเหนียว ข้าวสวย หรือว่าทำเป็นซอส อ่า มักกะโรนี หรือว่าเป็นสปาเกตตี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วมะเขือเทศนะคะ ที่ใช้วันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่ อ่า ปลูกเองนะคะ ARISA ก็ปรุงด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ปรุงเข้าไป เพราะว่าพริกแกงเขาเค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ โดยปกติทำอาหารจะใช้น้ำปลาน้อยมาก ส่วนมากจะเป็นเกลือ เพราะว่าอยากจะได้กลิ่นของ อ่า เครื่องเทศที่เราใส่ลงไป อย่างเช่น มะเขือเทศสมุนไพรต่างๆนะคะ ก็เลยใช้น้ำปลาน้อยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศสีที่เราต้องการเลยนะคะ ก็ไปผัดให้เข้ากัน วันจริงๆต้องใส่ถั่วเน่าลงไปด้วยนะ ถ้าเป็นสูตรเหนือนะคะ แต่ไม่มีนะคะ ตำเครื่องแกง อ่า ได้เองมันจะอร่อย แต่ว่าเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ กว่าเราจะทำมันก็ แล้วหาวัตถุดิบก็ยุ่งยาก แล้วก็ อ่า เวลาก็น้อยนะคะ ทำเท่าที่ อ่า ใส่เท่าที่ได้นะคะ ถ้าใครที่อยู่เมืองนอกอยากกินน้ำพริกอ่องก็ลองทำดูนะคะ เอาพริกแกง แกงเผ็ดนะคะ มาทำแทนได้นะคะ แค่มาใส่ แล้วก็ใส่หมูสับ มะเขือเทศนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ชอบหวาน ชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ดนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากๆก็เติมพริกแห้งลงไปตำไปด้วยกับเครื่องแกงได้เลยนะคะ ถ้าชอบสมุนไพรเยอะๆก็เติมข่าตะไคร้อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝากับมะเขือเทศนะคะ ให้เขาแบบอายวบลงไป มันจะได้แบบเข้าเนื้อนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศบางชนิดมันจะหวานแล้วก็เปรี้ยวก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะทานกับไข่เจียว ไข่ต้มนะคะ แล้วก็แตงกวาเย็นๆนะคะ หรือผักสดอื่นๆตามชอบนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นสลัดหมูย่างนะคะ ที่สามีอยากกินนะคะ เป็นกับแกล้ม ทีนี้ก็เลยอยากจะให้สามีกินผักบ้างนะคะ ก็เลยเอาหมูมาย่างแล้วก็ให้เป็นสลัดนะคะ วันนี้ ARISA ก็ทำน้ำพริกอ่องเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ขูดผักนะคะ เพื่อทำสลัดค่ะ ก็จะมีแตงกวาในสวนหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาหมูที่เราย่างไว้จะมีหมูที่เหลือๆไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างเช่น เนื้อหมูคอหมูนะคะ มารวมกัน <laughs> เป็นไก่ก็ได้นะคะ ใครไม่มีก็เป็นสลัดนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารหนึ่งมื้อในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงนะคะ จะเป็นเมนูของลูกสาว ลูกสาวบอกว่าอยากกินไส้กรอกทอดนะคะ แล้วก็อยากกินกับ อ่า ซอสมะเขือเทศนะคะ อยากกินอะไรนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือสามีนะคะ คุณแม่จัดให้นะคะ แล้วก็เอาไส้กรอกที่เรามีนะคะ มาทำกับกระทะนะ ไม่ได้ทอดแบบใส่น้ำมันเยอะๆนะคะ ส่วนอันนี้พี่มันเขาเรียกพี่มันนะคะ หรือว่าพริกหนุ่มของญี่ปุ่นนะคะ มันเยอะมากนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็บางทีก็มือนึงนะคะ ทำหลายอันเลยนะคะ อ่า แล้วก็ไส้กรอกของเราก็สุกแล้วนะคะ จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับซอสมะเขือเทศนะคะ มาทำพี่มันพิซซ่า หรือว่าทำพริกหยวกนะคะ เป็นพิซซ่านั่นเองนะคะ ก็เอาพริกหยวกอะไรก็ได้ พริกปาปริก้า พริกอะไรที่ของเรานะคะ พริกหนุ่มก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่กลัวความเผ็ดนะคะ เอาเม็ดออกนะคะ ใส่ชีสพิซซ่าลงไปนะคะ เติมไส้กรอก เติมซอสมะเขือเทศนะคะ เติมหอมใหญ่หรือไม่ใส่จะเป็นชีสอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะ ตามใจชอบ แล้วก็ไม่ต้องไปอบที่ไหนเลยค่ะ ย่างไปกับกระทะแล้วก็ปิดฝานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำง่ายมากๆ อาหารหนึ่งมื้อนะคะ คนในบ้านอ่ะ บางคนก็กินไม่เหมือนกันเนาะ อย่างวันเนี้ยเราสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ อยากกินแบบคนละอย่างเลยค่ะ แต่ไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวจัดการให้นะคะ อันนี้อร่อยมากนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เป็นเมนูปาร์ตี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ